Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends กันนะก็พวกผมก็จะมาเล่นตัวของ Novaria กันอีกแล้วนะครับผมก็ที่จะเป็นการไต่ rank ด้วยฮีโร่ตัว main นะก็ต้องอ่ากล้าพูดได้ระดับหนึ่งเลยว่าตัวของ Novaria เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมใช้ปั๊ม rank ได้ดีมากๆในทุกๆซีซั่นเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า step การยิงของผมจะแม่นขนาดไหนนะครับดูโละไปหนึ่งเม็ดว่าวไปหนึ่งดอกก่อนเลยครับต้นเกม โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยทางด้านเลนบนนะครับเดี๋ยวก่อน creep จะเข้านะเดี๋ยวเราไปยิงดูสักลูกสองลูก นี่บรรจุกระสุนครับยิง sniper เอาเพื่อนเราเก็บเลือดหยดแรกเอาไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามเก็บไปนี่ครับยิงพรวเก็บไปหนึ่ง kill ครับผมเก็บไปแบบตึงๆเลยแต่ว่าตัวของ carry เราตายหรือเปล่าหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ใช่นี่หว่าใครตายวะ โอเคไม่เป็นไรครับ มาเดี๋ยวหามุมเล่นอีกรอบนึง จิบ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 ขอยิงแบบ พรวนี่ไง สไนเปอร์มือหนึ่งครับผมของทีมได้อยู่ในทีมนบัดนาวแล้ว โอเคเพื่อนเราฮิวให้ยืนรอฮิวอะโอเคทีนี้เราก็เลยมุดกำแพงครับกลับเลนของเราไปนะ มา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 ยิงพัวนะครับผมตัวของไทเกียวโดนเข้าไปอีกหนึ่งเม็ดหนึ่งหน่วยนะครับผมแต่ว่าโดนไปครึ่งหลอดยังยืนนิ่งอยู่โอ้โหแล้วก็ไถออกกลับไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรเรารอยิงครับเคคลิป พัวอือหือแต่ไม่โดนตัวของเบสเอ้ยเบสฝั่งตรงข้ามเพราะล็อกขาผมได้ด้วยว่ะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามีสาม skill แล้วนะครับผมตอนนี้เรามี ultimate แล้วไปเล่นเลนล่างดูสักหน่อยดีไหมแต่ว่าไม่น่าได้เพราะฝั่งตรงข้ามนี่หายกันไปหมด โอเคเดี๋ยวหามุมเล่นครับกด skill หนึ่ง slow ครับเพื่อที่จะยิงฝั่งตรงข้ามให้มีโอกาสโดนได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่า skill หนึ่งมัน slow ด้วยนะครับ มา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  แล้วเพื่อนเพื่อนเรากำลังตีเต่าเยอะไปชวนโซนให้เพื่อนโซนให้เพื่อน โอเคเพื่อนเราได้เต่าแต่ว่า ใครตายไปอีกแล้วฝั่งตรงข้ามอ๋อฝั่งตรงข้ามตาย โอเค ไทเกียวครับไทเกียวนี่โดน slow ไปแล้วเพื่อนเราดีนะไม่ได้เปิดไทเกียวถ้าเปิดนี่น่าจะหยาบอยู่ ครับบรรจุกระสุนครับเตรียมตัวชัก sniper ยิง ปึ้ม โอเคปะ ก็ skill หนึ่งนี่เอาไว้ใช้ต่อเลือดดีเหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ skill หนึ่งให้ skill สองยิงอย่างเดียวใช้ skill หนึ่งช่วยโซนหรือทำ damage ให้เพื่อนใน team fight ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เลนล่างครับโอ้ยไทเกียวเห็น skill อยู่ mana เราจะหมดครับแต่เราสามารถยิง skill ช่วยเพื่อนได้ ยิงโดนไหมพัวโอ้โห เหมือนมา last shot เลยว่ะ แต่ว่าถือว่าช่วยเพื่อนไปครับ โอเคโอเคอ๋อมีครับมี skill บรรจุกระสุนนะบรรจุกระสุน ยิงหาครับมุมนี้ครับพัวโอ้โห ไม่โดนซะงั้นอ่ะโอเคมี skill หนึ่งอยู่โอเคอัลฟายังพยายามยืนช่วยอยู่นี่ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอโอ้โห mana ผมไม่พอเอ้ย mana มาแล้ว มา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 เดี๋ยวเราลองลองยิงดูลองสุ่มยิงดูพัวอือหือเฉี่ยวไปนิดเดียวเขาไม่ได้เข้าหญ้าอะโถเอ้ยนี่อะไรครับ แต่ว่ายิงคมอยู่ครับจัดไปสามตัวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวยิงสักเม็ดหนึ่งยิงสักเม็ดหนึ่งพัวโอเคโดน creep นะเพราะตั้งใจเล็ง creep โอเคเคลียร์เลนครับเคลียร์เลนเดี๋ยวเราต้องรีบไปช่วยเลนบนต่อนะเหมือนเลนบนกำลังเจอสถานการณ์ที่แย่เอาเฮ้ยแล้วโดนเจอ skill ตัวอะไรวะน่ะเอ้ยเข้ามาเฉยมันเข้ามาไล่ลำเข้ามาไล่ลำแต่เราดีเราหลบ skill เขาได้หมดเลยโหแล้วป้อมหน้ายังไม่แตกเลยนายเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอตีไงโอ้โหยิงไม่เข้าเลยว่ะตัวอะไรวะเนี่ยทำไมอึดแท้อ๋อไทเกียวก็ว่าทำไมอึดอึดมามาไม่เป็นไรครับเราก็ค่อยๆต่อกันต่อไป ช่วยเพื่อนการเล่นได้อยู่ตอนนี้เพื่อนเราเริ่มมาซ้อนแล้วตัวของ jungle เรายิงพัวเก็บไปอีกหนึ่ง kill ครับผมประมาทหรอประมาทหรอนี่ไงอย่าดูถูก sniper slow ให้เราเพื่อนคล้ายไปคล้ายไปคล้ายไปโอ้โหลำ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 เกเจอร์ยิงพัวโอ้โหแต่ไม่ตายแต่เพื่อนเราเข้าเก็บ damage ได้ต่อโอ้โหฆ่าไม่หยุดครับผมตอนนี้อุ้ยเลยขี้ไก่จะตายแล้วโอเค แต่ว่ายังดีนะมีเอาตัวของ flicker มาได้เอ้ยเอาตัวอะไรวะเนี่ยโอเคได้อยู่ครับเขาไม่ได้เข้ามาเล็งตัวของ carry เรา แต่ว่าก็โดนเราพัวไปอีกหนึ่งนะครับผมแหม่แม่นจริงๆนะตานี้ เดี๋ยวตัว mage ฝั่งตรงข้ามมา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 นี่ครับ slow slow เก็บ damage ให้ได้เยอะๆเก็บ damage รอยิงปิดฉากพัวแบบนี้เซเบอร์เข้ามาเก็บงานได้สวยเวอร์เพื่อนเรากำลังตีเต่าอยู่ครับผมโอ้ทีมเป็นงานอะไรอะไรก็ดีครับตอนนี้มาชาร์จกระสุนครับชาร์จกระสุน ยิงพัวโอเคก็พยายามทำ skill นะครับผมใช้ skill สองยิงต่อจากระยะไกลหรือเก็บงานพวกตัวละครที่แบบใกล้ตายแล้วเดินออกจาก fight ไปได้ดีมากนะตัวของโนวาเรียแบบนี้เป็นต้นพัวนี่ไงโดนไปสไตล์คู่ แล้วก็ที่ดีคือ skill ของเขาเนี่ยเป็น เอ โอ อี ด้วยนะ มันสามารถโดนได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับโอเค แต่ว่าตอนนี้ไปดูเลนบนซะหน่อยโอ้โหแต่ว่าเลนบนก็ kill ไม่หยุดเลยครับนี่ครับ ยิงพัวตรงใจล้านแบบสุดๆเลยครับผมเพื่อนด่าพ่อแล้วช็อตนี้โอเคมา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 เออเรา flick มาหาเราเฉย flick มาหาเราเฉยอะไรก่อนอดีตเราสวนนะสวนนะหามุมยิงครับ sniper กำลังวัดทิศทางแรงลมโอ้โห ไม่โดนซะงั้นทำไมไม่ขยับมาหน่อยแล้วโอเคแต่ว่าก็ตายอยู่ดีนะ เอาละเพื่อนเราก็เข้าไปบวกกันอีกแล้วตัวของไทเกียวมาทีหลังนะแต่ว่าตัว mage เขาตายไปแล้วยิงครับรอยิงรอยิงรอยิง พัวนี่ไงโอ้โหบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก็บ kill ดีมากแล้วก็ last shot ดีมากเช่นกันนะตัวของโนวาเรียเนี่ย โอเคเลนบนครับเลนบนเลนบนเลนบนจะเห็นได้ว่าเรานี่วิ่งทั่วเลยนะตัวโนวาเรียนี่คือวิ่งเดินเกมดีมากด้วยความที่ว่าเขาสามารถวิ่งทะลุกำแพงได้นะเลยทำให้เราไม่ต้องไปเลาะนู่นเลาะนี่นะ ยิงพัวไปอีกหนึ่งครับผมโอเคแล้ว carry เราก็เก็บไว้หัวใจไปแล้วครับช็อตนี้บอกได้คำเดียวว่าโคตรเดือดโคตรอันตราย นะครับแล้วเขาก็กด skill สองครับผมวิ่งทะลุกำแพงครับผมแล้วก็กลับมากันเลนเหมือนเดิมแล้วก็ยิงใส่ base ฝั่งตรงข้ามนี่ไงโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดมีสะดุ้งกันบ้างครับช็อตนี้ ไม่ได้ไปเลนล่างเลยนะด้วยความที่ว่าเลนล่างเราตอนนี้คือเกิดสุดอะไรสุดช่วยเหลือตัวเองได้ก็เลยไม่จำเป็นต้องไปแต่ว่าตอนนี้ต้องไปแล้วล่ะเพราะว่าตัวของไทเกียวครับ โอเคแต่ว่าเพื่อนเราก็เก็บได้อยู่มาดีเราก็มานะเราก็มานี่มาลงมาลำอะไรก่อนเนี่ยลำเหรอลำเหรอ ติดลำเหรอนี่ไงกด ulti slow ไปครับผมเดี๋ยวหามุมเล่นครับ ยิงตัวของ พัวโอ้โหแล้วไม่ตายไม่ตายจริงเหรอไม่ตายไม่ตายจริงเหรอ โอเค เอ้ยยังไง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  ไปไหนละไปไหนละ ยิง อือหือ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะกาพลาดไปนิดนึงนะครับผม โอเคแต่ว่าไม่เป็นไรครับซูมได้เรื่อยๆครับอ๋อไทเกียวถ่ายมาแบบนี้ ยิง พัวโอ้โหนี่เล็งจริงป่าวะเนี่ย โอเคแต่ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่เพื่อนเราโหเกิดจัดอะไรจัดเลยครับตอนนี้ มาโอ้โหมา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 เรายิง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  พัวนี่ไง เหนือเทพไปแล้วครับช็อตนี้กด skill ulti slow skill หนึ่ง double kill ไปครับโดน skill หนึ่ง kill ไป เออโนวาเรียเนี่ยผมมี build หนึ่งอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆนะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เล่นเลยเดี๋ยวไว้เล่นให้เพื่อนๆดูนะก็จะเห็นได้ว่าเราผมจะเล่นเป็นสาย burst skill ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่เพื่อนๆยังไม่อาจจะยังไม่เคยเจอโนวาเรียที่แบบเล่นคู่กับ skill หนึ่งนะก็เป็นสายที่อาจจะไว้เล่นเวลาเจอตัวแทงเยอะๆนะเพราะ skill หนึ่งอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะยิงใครไม่ค่อยเข้า โอเคแต่ตอนนี้ขอบวกก่อนครับ นี่ยิงยิงโอเคเพื่อเราเก็บ kill ได้คือเป็นงานกันสุดๆนะก็คือไอ้สายที่เล่น skill หนึ่งก็คือเนี่ย จะออกเป็นพวกหน้ากากเผากับกระทา slow นะครับซึ่งเดี๋ยวไว้ผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะว่าดีหรือเปล่าเอาไว้แบบ burn เลือดแทงได้ดีมากๆเลยอะ โอเคแต่ตอนนี้ นี่ burn เลือดแทงนี่ขนาดไม่ได้ออกของแบบนั้นนะเพื่อน เพื่อนเราก็แบบว่าสามารถเก็บ kill ได้เยอะมากๆจากการใช้ skill หนึ่งของเราในการตัดเลือดฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเคได้ตัวของป้อมกลางเป็นที่เรียบร้อยคือฝั่งตรงข้าม ตอบโต้อะไรเราไม่ได้เลยตอนนี้สกอร์อยู่ที่สามสิบสี่ต่อสี่นะครับผมและนี่คือ rank epic นะ นี่โดนไปอีกครึ่งหลอดนะครับผม อ่าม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 า เลนบนก็ได้เลนบนก็ได้โอ้โห creep ไม่มีแล้วยืนหน้าป้อมเขาแบบนี้ฝั่งตรงข้ามยังไงครับจะบวกกันอย่างเดียวเลยเออแต่เกมเนี้ย ผู้เล่นส่วนใหญ่อะคือเหมือนพยายามที่จะเลือกในการพลิกเกมก็คือพยายามเข้าไปเปิดแล้วก็ชนะไปแล้วก็ เลือกที่เอาง่ายๆคือเลือกที่จะชนะ fight เพื่อปิดเกมอะไรประมาณนี้แต่ไม่พยายามอุ้ยแต่ผมยิงสองตัวเลยว่ะเมื่อกี้ อุ้ยนัดเดียวเก็บได้สองคือสุดจัดเลยอ่ะโอเคกำลังพูดเลยกำลังฝอยเลยก็คือแบบอ่า skill ของอ่าตัวเกมเนี้ยมันเหมือนประมาณออกแบบมาให้แบบบ้าบวกกันอย่างเดียวใช่ไหมแล้วถ้าเกิดแบบใครชนะ fight ได้หรือเข้ามาบวกแล้วเกิดพลิก fight ชนะได้อย่างเงี้ยก็อาจจะพลิกเกมได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่า ตัวผมที่เล่นจากเกม Mobile Legends มาเนี่ยแต่ว่าเล่น Wild Rift มาก่อนก็คือแบบพยายามพลิกจาก object ไงมันก็เลยแบบ จำภาพว่าเอ้ย object มันสำคัญนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเรียงลำดับความสำคัญไม่ค่อยถูกนะว่าจริงๆแล้วบางจังหวะในเกม Mobile Legends เนี่ยเราควร สนใจ object หรือสนใจในการพลิก fight มากกว่ากันนะครับผมเพราะว่าผมเห็นนะเจอผู้เล่นส่วนใหญ่ก็คือแบบ rank Epic ระดับตำนานเนี่ยที่ที่เล่นมานะใน rank อ่ะคือส่วนใหญ่คือเขาจะแบบ บวกแบบไม่ค่อยสนใจอะไรเลยคือบวกอย่างเดียวอ่ะเออแบบง่ายๆเลยคือบวกอย่างเดียวอ่ะ เออส่วนใหญ่เลยนะแบบบางทีแบบทั้งๆที่เกมเสียเปรียบแต่ก็ยังเลือกที่จะบวกก็เลยไม่รู้ว่าการเดินเกมของ Mobile Legends ที่แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ แต่ว่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับตานี้บอกได้คำเดียวว่าตานี้คือแบบ โหดจัดอะไรจริงนะครับผม อันนี้คือ rank Grandmaster นะก็ใกล้ rank Epic แล้วนะก็เพิ่ง re-rank มานะครับผมอาจจะเจออะไรตึงๆนะก็จะเป็นช่วงต้น season เลยนะครับผมคือเพิ่ง re-rank มาใหม่ๆเลยนะสำหรับคลิปเนี้ย โอเค เอ็ม วี พี ไปครับ สิบเอ็ด kill ครับผมโอเคก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ